กราบสวัสดีมิตรรักแฟน anime ทุกท่านนะอยู่กับผม fastanime ช่องที่ชื่อช่องกับการลงคลิปแม่งแม่งต่างกันชิบหายเลย โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึง anime ที่ฉีกกระชาก anime แนวมะเร็งทิ้งไปให้หมด ถ้านึกถึง anime แนวมะเร็งไม่ออกจะเป็นพวกแบบโอ้ไปต่างโลกเทพอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้านึกไม่ออกก็จะเช่นอ่าเรื่องหนึ่งใน anime มะเร็งนั่งรถอยู่ดีๆ อยู่ดีโดนรถไฟชนแล้วไปต่างโลกเซเลเกนโชคิจะเป็นหนึ่งใน anime มะเร็งที่ถูกส่งไปต่างโลกนะฮะและอยากกลับไปหาเมียอย่างเรื่องยาคุเรโนฮาโอทูเซยาคุโนวาคิริหรือจะเป็น anime ที่ชื่อเรื่องกับเนื้อเรื่องไม่ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลยตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบสองนะครับ อย่างเรื่อง Death Match Mark คาราฮาจิเมมารุอิเซไกเคียวโซเคียวคุหรือจะเป็น anime ในตำนานของวงการมะเร็งนะครับ อย่าง anime ที่ถูกล้อเมื่อพูดถึง anime มะเร็งนะครับ อย่าง anime เรื่องอิเซไกวาสมาร์ทโฟนโตโทมานินะฮะ
ไหนดูสิ anime ไม่มะเร็งอ๋อค้นหาเฮ้ยอะไรเนี่ยอู้มะเร็ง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 โอ้โหมะเร็งอืมอุ้ยกูศูนย์กูศูนย์อุ้ยจริงแม่งแม่งเอ้ยมะเร็งพ่อมึงนี่
สำหรับใครที่ชอบ anime แนวมะเร็งนะ อ่าก็ขอให้แนะนำอ่าปิดปิดปิดไปเถอะไอ้เหี้ยคลิปเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ใช่ anime แบบไอ้แบบ
อ้ออู้กูตายเออกูกูทำมึงกูทำมึงตายอ่ะเฮ้ยมึงทำกูตายทำไมอ่ะอู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรับผิดชอบด้วยการส่งมึงไปต่างโลกเอาเอาสมาร์ทโฟนไปด้วยนะ
อะไรอย่างงี้นะก็ปิดปิดไปเถอะไอ้เหี้ยเพราะว่าเราจะพูดถึง anime The Best แห่งซีซั่นนี้เลยนะที่เป็นแนวล้อสังคมของพนักงานบริษัทนะครับ อย่าง meikyuu Black Company เรื่องนี้นะฮะ meikyuu Black Company นะกล่าวถึงนิโนมิยะเคนจินะที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนตายนะครับ โดยการลงทุนนะครับ ซึ่งแต่เขาเสือกถูกส่งไปต่างโลกนะครับไอ้เหี้ยแล้วแบบไอ้เหี้ยกูสารวยแล้วกูโดนส่งไปต่างโลกไอ้เหี้ยแล้วสรุปแม่งเสือกกลายเป็นหนี้ไอ้เหี้ยแล้วกลายเป็นทาสของบริษัทต่างโลกก็ชิบหาย ซึ่งถ้าฟังจากเรื่องย่อนี่ก็แบบไอ้แบบความรู้สึกของคนก็จะประมาณพี่พี่มันน่าสนใจตรงไหนล่ะครับพี่มันก็แนวต่างโลกธรรมดาไม่ใช่หรอครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็อืมไอเด็กเหี้ยมึงไม่รู้ซะแล้ว ก็เรามาดูถึงคะแนนใน My Anime List ก่อนนะฮะ ใน My Anime List นะ ได้คะแนนไปถึง เจ็ดจุดหกห้า คะแนน Ranking คือ สามพันหนึ่งร้อยหก ความนิยมคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง Member เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนที่เพิ่มไปในรายการโปรด สองร้อยหกสิบเอ็ด ฉายทางทีวีปี สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนตอนคือ สิบสอง ตอน ตอนละ ยี่สิบสาม นาที ส่วนเรื่องค่ายที่ทำนะก็คือ Silver Link นะฮะ ก็เรื่องดังๆก็ค่อนข้างมีเยอะอยู่นะ แล้วก็นอกจากดังแล้วแม่งก็ยังมีมะเร็งฮะ อย่าง Death Mark หรือว่า อ่า จอมมาร อะไรพวกประมาณนี้นะ แต่ก็ยังมีพวกดีๆอย่างไอดอลสาวชาวไร่ฮะ ก็ลองดูตามวิดีโอนะ ก็จะมีประมาณนั่นแหละ เรื่องที่ทำนะ ค่ายนี้นะ รายชื่อและภาคมีดังนี้นะ ภาคริมุโดยคุณคุโนมิซากิ ภาคนิโนมิยะเคนจิเลยคุณโคนิชิคาซุยุกินะ ภาควาตานาเมะโดยคุณชิโมโนะฮิโร่นะครับ ภาคตัวละครสาวรุ่นอย่างรันก้าโดยคุณอิชิมิชิมาโอะนะฮะ ภาคชินอะโดยคุณโทดะเมกุมิ ภาคตัวละครมดเอโดยคุณมัตสึโอกะโยชิซุกุ ซึ่งคนนี้คุ้นๆกันมากนะ ภาคตัวละครพระเอกอย่างดังๆอย่างคิริโตะไม่ก็ตำนานวิญญาณแฟนซีพูดนะครับ ที่เป็นหนึ่งใน anime มะเร็ง ตัวละครเวลูซ่านะ ภาคโดยคุณซาโทยุซาโทมินะครับ กอบลินนะครับ ภาคโดยคุณทาคากินะฮะ วาทารุ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรามาพูดถึง anime แนวมะเร็งนะครับ ซึ่งเรามาขยายความคำว่า anime แนวมะเร็งดีกว่า anime แนวมะเร็งนะ เป็นคำศัพท์สำหรับผมนะ ก็คือใช้สำหรับ anime ที่พระเอกมาต่างโลกแล้วแม่งก็เทพอะไรอย่างงี้นะ แบบอยู่ดีๆตายแบบโง่ๆ แล้วก็ถูกส่งมาแบบโง่ๆ ได้รับบัฟแบบโง่ๆ แล้วแล้วก็เทพ แล้วก็มีฮาเร็มอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งเรื่องนี้มันจะต่างออกไปนั่นเอง ซึ่งลักษณะนิสัยของพระเอกในต่างโลกนะ พวกแนวมะเร็งอะไรเงี้ยจะค่อนข้างจะเป็นคนที่ออกไปทางดูดี หรือไม่ก็ถ้าจะเป็นต่างโลกก็จะเป็นต่างโลกล้างแค้นที่เป็นมะเร็งล้างแค้นนะ ซึ่งอันนี้ก็จะซ้ำซ้ำจำเจอะไรอย่างงี้นะ พวกแนวต่างโลกเทพๆซ้ำๆจำเจนะ ซึ่งจะพบได้บ่อยใน อ่า ในประเทศญี่ปุ่นนะ ที่เป็นแนวแฟนตาซี ต่อมาเรามาพูดถึงทัศนคติและอุปลักษณ์นิสัยของตัวละครพระเอกไปต่างโลกนะ เช่น พระเอกไปต่างโลก แฟนตาซี เทพ มะเร็งมะเร็ง เออ ใช่ ซึ่งพวกแนวนี้นะ จะแบบ เออ เป็นพ่อพระใจดี ไม่เคยคิดเจ้าคิดเจ้าแค้น และซึ่งแนวคิดของพวกนี้ก็จะแปลกๆนะ เช่น คุณจะผ่าดันเจียนใช่ไหม จะฝ่าดันเจียนอะไรเงี้ย ซึ่งแนวๆเนี้ยแม่งจะฝ่าแบบแปลก มันไม่ฝ่าแบบแปลกๆ ต้องใช้ว่าแม่งลงรัวๆ โดยที่ไม่คิดอะไร ไม่เตรียมแผน เจอบอสก็จะสู้อย่างเดียว สู้โดยที่ไม่เตรียมแผนสำรองหรืออะไรทั้งสิ้น ซึ่งมันแปลกๆนะ ซึ่งมันแปลกๆอ่ะ คือมึงไม่คิดแผนเชี่ยอะไร มึงก็สู้เลยแบบ โอ้ กูมีพลังเทพ กูจะสู้มึง ถึงสู้ไม่ได้กูก็จะสู้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบแปลกๆอ่ะ แล้ว อ่ะ เราลองตัดมาที่เรื่องนี้นะ อ่า มันจะมีฉากหนึ่งนะ ที่พระเอกสู้กับเทพมารใช่ป่ะ มันก็จะมีแผนสำรอง A B C D อะไรอย่างงี้ ซึ่งเตรียมแผนมาแล้ว ซึ่งแต่แต่ละแผนก็จะแบบปกตินะ คือแบบแนวคนสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็จะแบบ อย่างเช่น มันจะมีตอนนึงที่ว่ามันให้เทพมารอะตกลงไปในหลุมไว้ จากนั้นมันก็ใช้เทซีเมนต์ แล้วก็ตามด้วยเวทลมมั้ง น่าจะเวทลมแหละ ทำให้ซีเมนต์แข็งนะ อะไรเงี้ย ไม่ก็ฉากที่ว่า ให้เทพมารมันสะดุดไม้แล้วไปโดนสลามนะแล้วสลามเนี่ยมันไวไฟใช่ปะล่ะเมือกอะเมือกของสลามมันไวไฟทีเนี้ยพระเอกก็เลยให้จุดไฟปุ๊บก็ไหม้เออ ซึ่งทัศนคติของมันเป็นคนปกตินะ ซึ่งไอ้พระเอกแนวต่างโลกแม่งไม่ได้แบบคิดแบบนี้ฮะไอ้แม่งโคตรเชี่ยซึ่ง พระเอกเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ คิดนอกกรอบของพระเอกแนวต่างโลกเทพๆอะไรอย่างนี้นะคือพวกต่างโลกเทพๆแบบมันก็จะ คิดในแบบกรอบของมันซึ่งแนวคิดของพวกมันก็จะมีอยู่ในกรอบเยอะมากเลยนะ เช่น เราจะสู้สู้ถึงที่สุดเราต้องปกป้องอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันไม่ใช่อะพระเอกเรื่องนี้มันแบบ กูสู้ไม่ได้กูเขารัวแมงไอ้ชิบหาย ถ้ามีใครคาดหวังมันมันก็ไม่ได้แบบให้ความคาดหวังหรืออะไรอย่างนี้นะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะปกติแล้วกูพูดซึ่งทำเชี่ยอะไรเนี่ย นั่นแหละนะ ส่วนเรื่องฉาก service ใช่ปะล่ะเรื่องนี้ฉาก service อ่ะมันจะ เอ่อ ต่างจากเรื่องอื่นนะเรายกตัวอย่างเรื่องอื่นนะอย่างเช่น เรื่องเรื่องหนึ่ง เหตุการณ์คือพระเอกอยู่ในโรงอาบน้ำใช่ออนเซ็นที่พระเอกคนสร้างออนเซ็นแบบอุ้ยอยากให้มีออนเซ็นจังเลย เอาสร้างออนเซ็นกันเถอะทุกคน อะไรอย่างนี้นะ แล้วทีนี้ พอสร้างออนเซ็นปึ๊บ ออนเซ็นห้องออนเซ็นในชิบหายนั่นแหละ พอสร้างออนเซ็นเสร็จปุ๊บใช่ป่ะล่ะพระเอกอ่ะ มันก็ไม่รู้ใช่ป่ะล่ะว่าแบบเอ้ยตอนนี้ผู้หญิงอาบน้ำอยู่ไม่ก็มันเข้าไปอาบก่อนแล้วผู้หญิงก็เข้ามาจากนั้นผู้หญิงก็จะแบบเอ๊ะจี้แอบมอง อีอีทำไมวิแอบมองทำไมอะไรเงี้ยคือแบบไอ้เชี่ยแม่งกูไม่รู้กูไม่ได้ตั้งใจชิบหายกูแช่ก่อนมึงแต่มึงเสียงตีกูแล้วก็แบบโยนขันใส่ จะลิงอีอีแล้วก็โชว์นมโชว์ตูดอ่ะแต่เรื่องนี้มันต่างออกไปเว้ย แม่งเป็น service ชายชาย <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูเหตุการณ์ service ของเรื่องนี้นะ ดูกันเลย
ことだけは許さんだろ、ランガ。あ？
อู้เสียงชี้น่ารัก
すごっ！てかえげつな！
何言ってんだ。お前にも同じのがついてんだろ。
いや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 、ない、これはない。
ก็นั่นแหละมันเป็นฉาก service ที่กวนส้นตีนชิบหายเลยเพราะว่าตัวละครสองตัวนั้นเป็นผู้ชายทั้งสองนะคือแบบไอ้เหี้ย <laughs> นั่นแหละถ้าใครสนใจก็ดูได้นะฮะ meikyuu black company อ๋อแล้วก็ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่บีบีนะฮะ สนใจก็ตอนนี้น่าจะมีประมาณ หกถึงเจ็ด ตอนแล้วนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพราะว่าก็ อืม ทั้งคลิปนี้คือการด้นสดนะใช่ด้นสด ซึ่งมันจะมีอีกหลายหัวข้อแหละแต่ว่าลองไปดูกันเองนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากนะน่าอย่างที่กล่าวไปนะเพราะว่าหัวข้อมันเยอะเกินไป ถามว่ามีข้อเสียไหมข้อเสียมันค่อนข้างที่จะน้อยนะ น้อยแบบมันไม่ถึงกับเป็นข้อเสียที่แบบใหญ่หลวงมากมายนะในเนื้อเรื่องนะการดำเนินเรื่องก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะฮะ ดำเนินเรื่องแบบ ฉับไวไม่ลีลาชักช้าจนเกินไปแบบไม่ยืดจนเกินไป ไม่ service นานจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมไปดูกันได้นะ meikyuu black company นะ ใช่ปะวะ นั่นแหละ กูน่าจะเรียกชื่อไม่ไม่ผิดหรอก น่าน่าจะนะ เออ นั่นแหละ อ่า ยังไงก็บ๊ายบายนะฮะอ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องสัปดาห์ที่เราที่ยังไม่ได้ลงก็เพราะว่า เจ็บคอจากการพากย์คลิปของเมอร์ลินนั่นแหละ ก็ เมื่อไหร่กูจะไปวะแล้วพูดก็เชี่ยยังนะเออ ปิดคลิปไอ้เหี้ยปิด